ยากอ่ะ น้อย กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่ทำดีกว่า ไปดู TikTok ดีกว่า
กดกันได้เลย ไอค่ะ จากแบรนด์ Dreamsyne ค่ะทุกคน รู้ไหมคะว่าหมอนใบเนี้ยมันตอบโจทย์เรามาก
หมอนอะไรอ่ะ
คือตอนแรกนุ่นก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะว่ามันช่วยอะไรคือช่วยให้เราฝันดีหรือว่าไม่เครียดได้จริงไหม ด้วยความที่นุ่นไม่เชื่อค่ะ นุ่นก็เลยไปกดสั่งหมอนตัวนี้มาค่ะทุกคน แต่เชื่อไหมคะว่าพอนุ่นได้ลองใช้จริงจากประสบการณ์จริงค่ะ นอนวันแรก นุ่นไม่ฝันร้ายเลยค่ะ แล้วฝันเนี่ยฝันดีมากทำให้นุ่นเนี่ยนอนพอค่ะ วันนี้นุ่นก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนค่ะ อยากจะมาส่งต่อสิ่งดีๆให้ทุกคนค่ะ เนี่ยทุกคนรู้ไหมคะว่าหมอนเนี่ยว่าแบรนด์อ่า Dreamsyne เนี่ยมันลดราคานะคะ จากปกติที่นุ่นได้มา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช่ไหมคะทุกคน ตอนนี้ลดเหลือจาก หนึ่งร้อย คนแรกค่ะ ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคน ซึ่งคุ้มมากค่ะโปรนี้ แต่ยังไม่พอนะคะทุกคน ทางแบรนด์เนี่ยแถมตัวนี้มาด้วยค่ะ ทุกคนไม่รู้ใช่ไหมคะว่าคืออะไร ตัวนี้เป็นน้ำหอมค่ะ เอาไว้ฉีดตอนที่เรานอนค่ะ ทำให้เราเนี่ยนอนลึกฝันแล้วก็ฝันดีค่ะ หลับสบายมาก เดี๋ยวนุ่นลองฉีดให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นหอมจริงไหม อืม หอมมากค่ะทุกคน ใช้ตอนที่เรานอนเนี่ย แล้วก็ฉีดก่อนนอนค่ะ ทำให้ฝันดีมากค่ะ แล้วก็ไม่เครียดเลยค่ะทุกคน อยากได้ อ่า ค่ะ อืม นัดไว้เลย สนใจมากค่ะพี่นุ่น เนี่ย อืม พิกัดเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนุ่นอยากหยิบโทรศัพท์แป๊บนึงค่ะ เนี่ย นุ่นกดมาในจากช่องทางนี้ค่ะ ไอ จี ค่ะ Instagram ค่ะ นุ่น นี่ค่ะทุกคน พิมพ์ไปว่า Dreamsyne ค่ะ มีค่ะ นี่วับ นี่นะนี่เลยนะคะตัวเอง
เอาไปถามเพื่อนดีกว่า เฮ้ยนอนไม่หลับเลย เมื่อไหร่หมอนจะมาเนี่ย ใครคะ
คนส่งครับ
ส่งอะไรคะเนี่ย
ส่งหมอนครับ
อ๋อหมอนโอเคค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ ในที่สุดก็มาไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยโอ๊ยเกลียดจังเลยล่ะ อ๋อนี่เหรอหมอน เขาแถมอะไรมาให้ด้วยอ่ะ อ๋อน้ำหอมเดี๋ยวเดี๋ยวลองดมดูก่อน อืมหอมมากคุณนะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะลองนอนดู นี่ในที่สุดฉันก็ได้มาแหละวันนี้ฉันจะนอน หมอนอันใหม่ นอนก่อนละกัน เช้าแล้วเหรอเนี่ย หลับดีมาก โอเคเช้าแล้ว หลับดีมากไม่ฝันเลยอ่ะต้องโทรไปบอกเพื่อน แกฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง แกเนี่ยคือฉันอะสั่งหมอนไอ้ที่ส่งไปให้เธอดูอะใช่ปะเนี่ยฉันซื้อมานอนดูแลเธอมันดีมากมันหลับฝันดีมากๆเลยอะฉันแบบหลับฝันดีมากไม่แบบไม่ฝันร้ายเลยนะ
จริงอ่ะแก
ถูกของเขามันดีจริงแกต้องไปสั่งมาลองนะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันสั่งเดี๋ยวฉันไปสั่งมาลองบ้าง
โอเคมันดีมากอะแกเดี๋ยวฉันโทรมาเล่าให้แกฟังคนแรกเลยนะ
อืมคือต้องซื้อแล้วไหมล่ะ
ถูกจัดเลยด่วน
โอเคได้
ๆได้ได้โอเค
เดี๋ยวฉันไปตามแก
โอเคโอเคแค่นี้นะแก